มีดใช้งานสับฟัน อย่างเช่น มีดหัวโต้ มีดปลายตัดอ่า ซึ่งมีดในกลุ่มนี้ เป็นมีดที่ใช้งานสับฟันเป็นหลักนะครับ เป็นฟันไม้ อะไรพวกเนี้ย ระหว่างมีดแก้มคมหนากับมีดแก้มคมที่บางนะครับ พี่ๆเลือกแบบไหน จะใช้มีดคมหนาหรือมีดคมบาง อ่า ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีดคมหนา มันใช้งานดีไหม มีดคมบาง มันใช้งานดีไหมอ่า มีดคมหนาเนี่ย สามารถรับคมให้ กรีดกระดาษได้ โกนขนได้นะครับ ผมเป็นช่างผมรู้ เพราะว่าการรับคมมันไม่ได้เกี่ยวอยู่กับที่แก้ม มันเกี่ยวอยู่กับที่ปลายคมครับนะ ปลายคมรับคมเกสรออกหมดขัด หนังอะไรเนี่ยเรียบร้อย มันสามารถรับคมได้ ให้คมกรีดกระดาษได้ซอยขนได้ แต่ว่ามีดคมหนา ฟันไม้ กินไม่ลึกเท่ากับมีดคมแก้มคมที่บางครับ นี่เห็นไหมมันแตกต่างกันนะ แตกต่างกันคือมันไม่สามารถที่จะฟันไม้ได้ดีเท่ากับ มีดคมที่บาง มันกินลึกกว่าถ้ามีดคมบางนะ มีดคมหนานี่ ฟันยังกระถากอะครับ เราก็เลยต้องเน้นครับ เน้นใช้งานมีดคมบาง ถ้าเราเคยใช้มีดที่คมบางแล้วไปใช้มีดคมหนา เขวี้ยงทิ้งเลยครับ <laughs> ผมว่าไม่งั้นก็ต้องรับคมรับตั้งแต่แก้มคมใหม่อะไรใหม่หมดเลย ซึ่ง มันกินไม้ไม่ดีครับ บอกตรงๆว่ามีดคมหนาเนี่ยกินไม้ไม่ดี จริงๆ ถ้าเรารับคมถ้า คนเฒ่าคนแก่ สมัยโบราณโบราณเนี่ย เขาใช้มีดเขาก็จะใช้แต่ มีดแก้มคมบางๆนะครับเนี่ยผมมีให้ดูสองเล่มเนี่ย อันนี้คมหนา หนามาก สามารถซอยกระดาษให้ดูนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมซอยกระดาษให้ดูแล้วก็ฟันไม้ให้ดู จริงๆอ่ะมันสามารถฟันไม้ได้นะครับฟันไม้ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราอ่ะ เรารับคมขึ้นมาอีกนิดนึงปรับแก้มมาอีกหน่อยนึง มันก็ซอยกระดาษได้มันทำได้เหมือนกันหมดแต่ว่า หนึ่งก็คือ มันสามารถสับไม้ ฟันไม้ได้ลึกกว่า กินได้ดีกว่านะมามาเทียบกันเลยเนี่ย อันอีกอันนึงอ่ะอันนี้ อันที่สองนะครับ อ่าอันที่อันที่สองนะครับรับคมแก้มคมที่สูงกว่าเห็นไหมมันกินเข้ามาลึกไหม กินไม่ลึกมากนะครับอ่าฟันไม้ได้ดีกว่า ดูดไม้กว่า นี่แหละครับ การเลือกใช้มีดที่ดี การลับคมแก้มคมที่ดี การใช้งานมีด สับฟันนะครับ การปรับแก้มคมอะไรพวกเนี้ย มันเป็นหัวใจหลักของการทำมีดเหมือนกัน เราแค่ทำอีกนิดเดียวนะครับ มันก็จะดีแล้วอย่างเงี้ย เขาใช้งานง่าย เราทำทำงานออกไป ดีกว่าครับ